มะเขือเทศค่ะทุกคนน่ากินมาก สวัสดีค่ะทุกคนมาทำต้มปลานิลใส่มันฝรั่ง รากผักชี ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะทุกคนนี่ค่ะอันนี้คือเครื่องเคียง เนี่ย ใส่ลงไป รสดีแล้วก็เกลือ ซอสปรุงรส เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะทุกคน เดือดแล้วค่ะทุกคนใส่ซอสปรุงรสกับน้ำปลาเพิ่มลงไปอีกค่ะ อันนี้มันฝรั่งค่ะทุกคน เดี๋ยวต้มให้นิ่มนิดหนึ่ง ใส่ปลานิลที่หั่นไว้ลงไป นี่ให้ทุกคน ใส่มะเขือเทศแล้วก็ต้นหอมลงไปค่ะ เมนูง่ายๆแต่อร่อย นี่ค่ะเดือดนะคะทุกคน สีสันน่ากิน เสร็จแล้วค่ะทุกคนมาตักใส่ชามกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน สีสันน่ากินมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มปลานิลค่ะ